มาถึงเหรียญหลวงพ่อเครื่องนะครับ หลวงพ่อเครื่อง อ่า เหรียญหลวงพ่อเครื่อง เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวดูกัน นะครับ อันนี้เป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับเพื่อนๆ ผิวปลายจมูกเปิดนิดหนึ่งนะครับ ในความคมลึกของหน้าพระนะครับ สวยนะครับ สวยเดิมมีเสน่ห์นะครับ มีคราบเขียวคราบอะไรเป็นธรรมดา แต่ก็มีผิวอาบลุ้งอยู่นะครับ นี่นะครับ วัดสักกำแพงนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนาคปกนะครับ เป็นเหรียญรุ่นประสบการณ์นะครับ เคยลงในคอลัมน์ดังมาแล้วนะครับ รุ่นนี้ อ่า แต่ว่าจะต้องไม่มีคำว่า ทางรถไฟนะครับ ถ้ามีคำว่าทางรถไฟนี่คือจะเป็นบล็อกเสริมนะเพื่อนๆ จากที่ผมศึกษาในกลุ่มมานะ ต้องเป็นบล็อกนี้เท่านั้น คือจะต้องไม่มีตัวปั๊ม ในพิมพ์ว่า สร้างทางรถไฟหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ตรงเนี้ยต้องไม่มีนะครับ ถ้ามีจะเป็นบล็อกเสริม ถ้าเป็นบล็อกนิยมเลยก็จะคือจะต้องเป็นแบบนี้แหละครับ อันนี้ผิวผิวผิวของขอบข้างเหรียญนะ เห็นไหมลองรอยตัวตัดตรงนี้ปักเลย นะครับปื๊ดปื๊ดเนี่ยเห็นไหมคราบเขียวต่างๆที่แบบ คราบเก่านะ อายุเหรียญปีสองหกนี่ก็ถือว่า จัดจ้านพื้นเหรียญเรียบตึงมากนะครับเพื่อนๆพื้นเหรียญนี่จะเรียบตึง คมชัดมากดูใต้ฐานสิ โอ้โหใต้ฐานหลวงพ่อนี่คมมากนะครับเนี่ยครับเหรียญปั๊มแท้ต้องแบบนี้นะครับเพื่อนๆเหรียญปั๊มแท้ต้องแบบนี้เลยนะครับ นี่แน่นอนนะครับ นี่ สวยเดิมดีนะครับสวยๆกว่านี้ก็มีในกลุ่มนะครับแต่ว่า เรามีแบบไหนก็ สะสมแบบนั้นนะครับเพื่อนๆคราบเขียวต่างๆยังไม่ได้ ทำอะไรเลยนะครับเดิมๆทั้งนั้นนะครับหูเหรียญจะปิ้นนิดเดียวนะครับปิ้นขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหก รุ่นนี้ก็ขนาดพอดีเลยถ้าเลี่ยม เลี่ยมเงินสวยๆนะโอ้โหโชว์ เลี่ยมเงินสวยๆนี่แจ่มเลยนะเพื่อนๆนะ ว่าไหม นี่เหรียญแท้นะครับแท้เก่าแท้เดิม แต่ก่อนเช่าหากันหลักพันนะครับปัจจุบันนี้เหลืออยู่หลักร้อยนะเพื่อนๆ หลักร้อยกลางๆตามสภาพนะครับ สวยๆเลยแชมป์ๆเลยก็ร้อยปลายๆนะครับ เป็นเหรียญที่ติดรุ่นยอดนิยม ในชุดพระเครื่อง หลวงพ่อเครื่องนะครับ นี่คือชุดนิยมรุ่นแรกก็จะเป็นปีหนึ่งเก้านะ รุ่นแรกปีหนึ่งเก้าก็อยู่หลักร้อยปลายๆหลักพันตามสภาพนะเพื่อนๆเช่ายังเช่าเก็บได้ง่ายมากนะครับ ยังเช่าเก็บได้ง่ายมากแล้วก็ ที่หายากของท่านอีกหนึ่งรุ่นก็คือจะเป็นรูปหล่อนะครับหล่อโบราณนะครับ หล่อโบราณรุ่นแรกของท่านนี่ก็หายากเก๊ก็เยอะนะ เก๊ก็เยอะนะเพื่อนๆต้องระวังนะครับ ต้องระวังมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ มิติสวยงาม